นิทานกล่อมนอน เมลินกับแจ็ค ความรักไร้พรมแดน การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในท้องทะเลลึกที่น้ำสีฟ้าใสมีเงือกน้อยชื่อ มาลิน อาศัยอยู่ในอาณาจักรใต้ทะเลที่งดงามมาลินเป็นเงือกสาวที่มีความงดงามและเสียงร้องเพลงที่ไพเราะ เหล่าปลาและสัตว์ทะเลต่างพากันชื่นชมและรักใคร่เธอมาก วันหนึ่งมาลินขึ้นมาที่ผิวน้ำใกล้กับชายหาดเพื่อเล่นกับคลื่นทะเล ทันใดนั้นเธอเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเล่นวินเซิร์ฟอยู่ไม่ไกล ชายหนุ่มคนนั้นชื่อ แจ็ค เขามีผมสีทองและรอยยิ้มที่สดใส แจ็คมีความสามารถในการเล่นวินเซิร์ฟอย่างยอดเยี่ยมเขาสามารถทำท่าทางที่สวยงามบนแผ่นกระดานได้อย่างชำนาญ มาลินดูแจ็คเล่นวินเซิร์ฟด้วยความตื่นเต้นและประทับใจ เธอไม่เคยเห็นใครเล่นวินเซิร์ฟมาก่อนและคิดว่าแจ็คเป็นนักกีฬาในฝันที่น่าทึ่งแจ็คก็สังเกตเห็นมาลินที่ผิวน้ำ เขามองเธอด้วยความสงสัยและความหลงใหล เพราะเธอมีความงดงามที่ไม่เหมือนใคร หลังจากที่แจ็คเล่นวินเซิร์ฟเสร็จ เขาก็พายกระดานเข้ามาใกล้กับมาลิน ทั้งสองเริ่มพูดคุยกันและรู้สึกถูกชะตากันอย่างรวดเร็ว มาลินเล่าเรื่องราวของเธอในท้องทะเลและแจ็คก็เล่าเรื่องราวการผจญภัยของเขาบนพื้นดิน ทั้งสองพบว่ามีความสนใจและความชอบที่คล้ายคลึงกัน วันเวลาผ่านไป มาลินและแจ็คพบกันทุกวันที่ชายหาด แจ็คสอนมาลินเล่นวินเซิร์ฟ และมาลินสอนแจ็คเกี่ยวกับชีวิตใต้ทะเล พวกเขาใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข และเรียนรู้จากกันและกัน วันหนึ่งแจ็คได้เข้าร่วมการแข่งขันวินเซิร์ฟระดับประเทศ มาลินรู้สึกภูมิใจและต้องการสนับสนุนเขา เธอใช้ความสามารถในการร้องเพลงที่ไพเราะของเธอเพื่อสร้างกำลังใจให้แจ็ค ก่อนที่เขาจะลงแข่งขันเสียงร้องเพลงของมาลินดังก้องไปทั่วสนามแข่งทำให้แจ็คมีความมั่นใจและมีแรงบันดาลใจในการแข่งขัน แจ็คสามารถคว้าชัยชนะและเป็นที่หนึ่งในการแข่งขันได้ ทุกคนต่างยกย่องเขาแต่แจ็ครู้ดีว่าความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเขาเองเท่านั้น แต่เป็นเพราะกำลังใจและความรักจากมาลิน หลังจากการแข่งขันจบลง แจ็คกลับมาที่ชายหาดเพื่อพบกับมาลิน ทั้งสองยิ้มแย้มและกอดกันด้วยความยินดี พวกเขาตัดสินใจว่าจะอยู่เคียงข้างกันและสนับสนุนกันตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นบนผืนดินหรือในท้องทะเล และแล้วมาลินและแจ็คก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขาเป็นตัวอย่างที่ดีของการเชื่อมโยงกัน ระหว่างโลกบนผืนดินและใต้ทะเล เรื่องราวของเงือกน้อยกับหนุ่มเล่นวินเซิร์ฟ ถูกเล่าขานไปตลอดกาล เป็นตำนานแห่งความรักและความเข้าใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด